สวัสดีครับ ผมวัชระครับ หรือในนามร้านจรัญรุ่งเรืองสองศูนย์หนึ่งห้าครับ
วันนี้มานำเสนออะไรเอ่ย
วันนี้มานำเสนอรถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ
รถคันนี้เป็นรถเก่าบ้านใช่ไหม
ครับ
เราสามารถขายเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับ
หรือขายเป็นคันก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าติดต่อกับใครได้ ถ้าลูกค้าจะมาซื้อรถไถกันเนี่ยติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์อะไร
ศูนย์เก้าเก้าสอง
เก้า
เอ้ยศูนย์เก้าเก้า
เก้า
เก้า
สอง
สอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสามสี่แปดครับ
โดยร้านเราบริการทั่วไทยใช่ไหม
ครับ
อ่าครับอันนี้ก็คือลูกชายผมนะครับก็คือมานำเสนอตอนเช้าช่วงเช้าๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับก็มาเดินเล่นกับลูกชายแล้วก็มานำเสนอรถที่เข้ามาเมื่อคืนเนี่ย รถคันนี้เราก็ขายเป็นคันก็ขายนะครับ ขายแยกอะไรก็ขายนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงหลังคาหรือชุดเวทหรือกระทะล้อหน้าหรือ อ่า ชุดบุ้งกี่นะครับ หรือเป็นด้านหน้าครับเราเราสามารถถอดได้ทุกชิ้นนะครับเพียงแค่ว่า ถ้าลูกค้าแอด ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า หรือโทรศัพท์หาผมนะครับที่สายตรงที่ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นะครับผมร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ช่วงนี้ครับ มีเซลล์คนใหม่ของผมนะครับ แนะนำตัวชื่อเด็กชาย
วัชระทศพรครับ
นี่ครับติดต่อสายตรงกับผมได้หรืออยากจะคุยกับวัชระอะไรกับผมได้เลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ช่วยกันค้าขายนะครับ แต่รถคันนี้มาสภาพแบบนี้นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าเครื่องจะสมบูรณ์ขนาดไหนชุดเกียร์สมบูรณ์ขนาดไหนแต่เพียงแค่ว่าเผื่อท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจความหมายคือว่า อุปกรณ์ชุดเบนหน้าชุดตัก ชุดกระทะชุดเวทนะครับติดต่อผมเลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับร้านผมมีทั้งรถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ยันฟอร์ดก็มีนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งใหม่และเก่านะครับโรตารี่เก่านอกก็มีนะครับ <coughs> ก็เราสามารถขายเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้นะครับก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn แล้วก็ฝากลูกชายคนเล็กอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นเซลล์คนใหม่นะครับของร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับขอบคุณครับ